อ้าวสวัสดีครับผมมาตามหาคุณย่าครับเจ้าของร้านขนมเส้นคุณย่าจังหวัดชลบุรีครับ
ดีค่ะ อ๋ออันนี้เดียค่ะเป็นหลานของคุณย่าชวีค่ะ
อ๋อคุณย่าชวีนี่เป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคุณย่าของคุณย่าของคุณย่าของคุณย่าอีกทีหนึ่งค่ะ สูตรของเราอะค่ะสืบทอดกันมากว่า100 ปีเดียเนี่ยเป็นรุ่นที่4แล้ว
นี่ผมตามมาที่ร้านนี่เพราะว่าผมเห็นรีวิวเยอะมากเลยแล้วเห็นว่าที่ร้านเนี่ยได้รับรางวัลอร่อยยกนิ้วจากแกร็บถึง2 ปีซ้อนเลยทีเดียวงั้นคุณเดียต้องฝีมือเนี่ยคล้ายคุณย่าเลยผมอยากชิมแล้ว
ใช่ค่ะ กำลังจะทำน้ำยาพอดีเลยค่ะ
เอาไปดูเลยครับ
ได้ค่ะ
โอ้ยคุณเดียนี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้กำลังแกะปลาอยู่ค่ะอันนี้จะเป็นปลาสีขน
โอ้
เป็นปลาทะเลอ่าวไทยตัวจะคล้ายๆปลาทูแต่ว่าจะตัวใหญ่กว่าอ้วนกว่าเวลาเอาไปตำใส่ในน้ำยาเนื้อจะฟูเลยค่ะ
ครับ คุณเดียแกะเนื้อปลาเสร็จแล้วทำอะไรต่อไปครับ
เดี๋ยวเราจะมาปั่นเครื่องแกงกันนะคะ
ใส่เครื่องแกงสูตรลับของคุณย่าไปแล้วตอนนี้โอ้โหน้ำกะทิกำลังเดือดได้ที่เลยขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับคุณเดีย
เดี๋ยวเราปรุงรสกันนะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ขอบอกพี่ก๊อฟแค่คนเดียวนะคะ
ได้
เป็นกะปิค่ะอันนี้เดียสั่งมาจากเกาะสมุย
โอ้
ค่ะความเค็มของกะปิเนี่ยค่ะจะไปตัดกับความหวานของปลามันจะทำให้เข้มข้นนัวขึ้น
โอ้โหตอนนี้น้ำยานี่ส่งกลิ่นหอมมากเลยครับคุณเดียแต่ว่าที่คุณเดียทำมาทั้งหมดเนี่ยนะปูมันอยู่ตรงไหนครับปูกล้ามอ่อนของคุณเดียเนี่ย
เนี่ยค่ะปูกล้ามอ่อน
โอ
จะเป็น้ปูม้านึ่งสุกเราจะใช้เฉพาะส่วนของกล้ามเท่านั้นนะแต่ตอนนี้น้ำยาของเราอ่ะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ
เสร็จแล้ว น้ำยากะทิปูกล้ามอ่อนสูตรใต้แท้ๆรสชาติหวานเค็มลงตัวสุดๆเลยคุณผู้ชมแล้วกินเข้าไปนะได้รสสัมผัสของเนื้อปลาซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาให้เนื้อปลามาแบบจุกๆไม่มีงกกันเลย
ร้านขนมเส้นคุณย่า จังหวัดชลบุรี การันตีโดย The Spoon 2 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.